กลับมาอีกแล้ว มาพบกันอีกแล้ว คนเราเนี่ยจะพบกันเนี่ยมันแคล้วกันไม่ได้นะคนลองจะเป็นคู่กันแล้วนี่หนีไม่พ้นทำไงก็หนีไม่พ้น <coughs> เขามีเรื่องเราว่า นกกระจาบ ตัวเมียเขาเฝ้าลูกห้าตัว ตัวผัวก็ ไปหาเกสร จนพระทินกรเปล่งแสงลงมา ดอกประทุมหุบพุ่มมิช้าห่อเอาสกุณาไว้ในดอกบัว พ่อนกออกไม่ได้ดูหน้าใคร่ขัว ดอกประทุมหอมคุ้มทั้งตัวด้วยว่าดอกบัวหุ้มห่อตัวไว้ แน่ ตั้งแต่เป็นเด็กนะ <coughs> ทีนี้ก็ไฟก็ไหม้สิไฟไหม้ ป่าไหม้มาใกล้รังสองสกุณา แม่นกทุกนักคอยหาผัวรักไม่เห็นกลับมา ไฟก็ไหม้เอาลูกออกมาไม่ได้ตายหมดเกลี้ยง ก็บินหนีไปจับต้นไม้ <coughs> ทีนี้พอ พระอาทิตย์ขึ้นดอกบัวบาน นกก็บินออกมาได้ ทางฝ่ายนกตัวเมียก็คิดว่านกตัวผู้ไปหา ผู้หญิงอื่นซะแล้ว พอเวลาบินเข้ามานี่โอ้โหตัวหอมน้ำอบทั้งนั้นเลยพอดอกบัวหุ้มไว้ นี่คือเข้าใจผิด เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็อย่าพบกันอีกเลย อธิษฐานว่าข้าพเจ้าไม่ขอแต่งงานกับใคร แล้วก็บินไป บินเข้ากองไฟ <coughs> ตาย พอนกเขาก็อธิษฐานว่า ถ้าไม่ได้ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ขอแต่งงานกับใครว่าไปนั้น <laughs> ก็บินเข้ากองไฟบรรลัยสองตัว ชาติก่อน เมียผัวเผาสัตว์เป็นกรรมว่าอย่างนั้น แต่ก่อนเคยไปเผาสัตว์ไว้ก็เลยต้องสองตัวก็ต้องมาถูกเผาไฟ ทางฝ่าย เมียก็ไปเกิดเป็นลูกสาวกษัตริย์ ทางฝ่ายผัวก็เลยไปเกิดเป็น ลูกชายเศรษฐี ต่างกันละทีนี้ <coughs> ทีนี้เมื่อเป็นสาวขึ้นมาแล้ว ไม่ยอมแตะต้องชายใด เขาก็ประกาศทั่วเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินไม่มีลูกชายมีลูกสาวคนเดียว <coughs> ว่าถ้าใครให้ ลูกสาวฉันพูดด้วยได้แล้วก็ยกให้เลย เป็นพระเจ้าแผ่นดินไปเลยร้อยแปดนคร ยกมาถึงก็พูดท่านั้นท่านี้สารพัดไม่มีทางเสร็จแล้วก็กลับไปมือเปล่า ทีนี้ไอ้เจ้าตัวผัวนก เขาไปเกิดเป็นลูกชายเศรษฐีเขาก็เลยไป เรียนวิชา วิชาที่ จะสามารถถอดจิตได้ที่ตักกศิลาสำเร็จ กลับมา พอกลับมาก็ได้ยินข่าวประกาศว่าลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเขาก็ พระเจ้าแผ่นดินได้ยินประกาศว่าพระเจ้าแผ่นดินถ้าใครมาพูดด้วยได้แล้วก็จะต้องให้เป็นมเหสีได้ครองราชสมบัติ ผู้ชายคนนั้นก็เคยหมายความว่าเป็นคู่รักกันมาเดิมแล้วแล้วมาชาตินี้ก็ต้องมาพบกันใหม่อีกอย่างนี้ พอได้ยินเสียงเขาก็เกิดความรักขึ้นทันทีนะเรียกว่าปุเพนะสันนิวาเสนะปัจจุปนะหิเตนวาชัยยเต อุปลังวะยะโถดะเก ว่า ดอกบัวที่จะเกิดขึ้นมาได้นั้นต้องอาศัยน้ำ กับตม ถ้ามีแต่น้ำดอกบัวเกิดเจริญไม่ได้ ถ้ามีแต่ตมดอกบัวก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้น ทั้งสองเคยอยู่ร่วมกันเขาก็เกิดความรัก พอเกิดความรักเขาก็เดิน ทางไปอาสา เขาก็ไม่พูดด้วยล่ะทีนี้ คือว่าไอ้ ไอ้พวกปี่พาทย์เนี่ยมันคอยจะประโคมถ้าหากว่าผู้หญิงเนี่ย พูดกับผู้ชายเมื่อไหร่แล้วก็จะประโคมเสียงเต็มที่เลย รอมาสามปีแล้วไม่ได้ตีสักเป๊ก เขาว่ามันไม่พูดกับใคร ทีนี้ ทางลูกชายเศรษฐีก็ถอดใจได้ เขาก็ เอาใจเนี่ยไปไว้ที่ตะเกียง ไม่มีไฟฟ้าแต่ก่อนเอาตะเกียงทีนี้เขาก็เอาตะเกียงเนี่ยพูด บอกว่า มีผู้หญิงแก่คนหนึ่งเนี่ยถูกโจรขโมยไป แล้วโจรนั้นอ่ะมันมีทรัพย์เยอะ ไปปล้นเข้ามาแล้วมันก็ไป ขโมยลูกสาวเข้ามามาเลี้ยงไว้เป็นลูกสาว ยายแก่เขาถูกโจรเอาไปเขาก็ พยายามหนีในที่สุดยายแก่หนีได้ พอหนีแล้วเขาก็โรยเม็ด เม็ดแตงไว้ว่าเดินไปทางไหนเขาก็มาบอกผู้ชายคนหนึ่งว่า เออนี่ถ้าใคร อยากได้ลูกสาวโจรแล้วก็เดินไปทำตามทางแตงโมนะยายปลูกแตงโมไว้ ไอ้ผู้ชายคนหนึ่งมันคิดกล้าหาญยังไงไม่รู้มันเดินไป เสร็จแล้วมันก็ไป เอ่อได้เสียกันกับลูกสาวของโจร อ้าวนี่จะอธิบายอะไรกันแน่นะเนี่ย เสร็จกัน ยังไงซะวันนี้ต้องเอาพิเศษหน่อย เพราะว่าแก้ง่วงแก้เหงา ง่วงเหงามาหลายวันก็พอดี เอ่อเมื่อไปแล้วเนี่ย ไอ้โจรมันก็เห็นลูกสาว ว่าทำไมมันผอมมันเหลืองลงทุกวันทุกวันมึงมีผัวมึงมีอะไรมึงบอกกูสิเออลูกสาวก็ไม่กล้ากลัวโจรมันฆ่าเอา ไม่มีไม่มีมันเอาผัวไปซ่อนไว้ แต่ทีนี้ก็โจรมันก็รักลูกสาวเลี้ยงมาแล้ว มันก็ ให้คนเนี่ยมา เยอะเลย เออมาห้าคน มาถึงก็บอกลูกสาวบอกว่า หกทั้งแกนะแล้วก็หาที่ไว้เจ็ดที่ งั้นหาที่ไว้เจ็ดที่ ลูกสาวบอกเอ๊ะมีมีหกคนทำไมบอกให้หาเจ็ดที่ นั่นก็เลยลูกสาวก็เลยต้องทำตาม พอหกคนมานั่งกินข้าวแล้ว เขาก็บอกว่าเฮ้ยผัวมึงอยู่ไหนบอกเอาออกมากูไม่ฆ่ากูไม่ฆ่า มันก็เลยนั่นก็ออกมาก็เลยเป็นโต๊ะเป็นคนที่เจ็ด เขาก็เสียใจว่าเขาอุตส่าห์เลี้ยงลูกสาวเขามาเกือบแย่แล้วแล้วทำไมแค่นี้บอกพ่อไม่ได้ อ่ามันก็เลยไปโดดเขาตายไอ้ไอ้โจรน่ะ เอ๊ะทีนี้ไอ้เจ็ดคนนั่นเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเพราะเราเนี่ย ไม่ฉะนั้นน่ะ มันก็ต้องเออโจรก็ไม่ตายไอ้เจ็ดคนก็ไปโดดเขาตายเหมือนกัน ทีนี้ เมื่อโดดเขาตายหมดแล้ว ไอ้ผัวของ ไอ้ลูกโจรก็คิดว่ามันก็เป็นเพราะเราก็ไปโดดเขาตายอีก ไอ้เมียโจรก็ไปโดดเขาตายอีก อ่าแล้วทีนี้ ไอ้ยายแก่นั่นมันคิดได้ไอ้พวกนี้ตายหมดเป็นเพราะกูเองเขาว่างั้น มันก็เลยไปโดดเขาตายอีกเวลานี้บาปมันจะตกกับใครเขาว่างั้นนะแต่ตะเกียงก็คุยนะคุยกับตะเกียงบาปจะตกกับใคร เขาก็บอกว่า บาปมันก็ตกกับโจรสิโจรมันตัวตัวสำคัญน่ะ ทีนี้ลูกสาวพระเจ้าแผ่นดินเขาบอกเฮ้ยมันพูดผิดมันต้อง ตกกับไปยายแก่ซิ มันก็ตีกันใหญ่เลยกองนี่ตุ้มดำตุ้มดำตุ้มดำมันก็พูดแล้วพูดแล้วอย่างนี้ เมื่อผู้ชายคนนี้ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วนั่นตีกันใหญ่ เฮ้ยไม่ใช่ฉันพูดกับตะเกียง นั่นตะเกียงเนี่ยมันพูดได้ ทีนี้แกก็เลยถอดเอาหัวใจออกจากตะเกียงมาซะ อ้าวตะเกียงพูดได้ยังไงไม่เห็นพูดได้เลยตะเกียงนะแล้วพูดแค่ฉันอยู่ดีๆเนี่ยว่างั้น ในที่สุด ก็เลย บาปมันก็ต้องตกกับยายแก่เพราะยายแก่เป็นคนนำทางก็ถูกของลูกสาวพระเจ้าแผ่นดิน ก็ตกลงว่าเมื่อ เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันว่าอย่างนั้นเรื่องนี้มีอยู่อย่างนี้ อ่านตั้งแต่เมื่อยังไม่ทันได้บวชเป็นสามเณร แล้วก็จำเอามาเล่าว่าอย่างนั้นเถอะ อืม เพราะฉะนั้นคณะนักศึกษาทั้งหลาย กับหลวงพ่อก็คงจะต้อง แต่ก่อนก็คงไปที่ไหนเกิดมาพร้อมกันเกิดไปด้วยกัน แล้วหลวงพ่อก็คงเป็นแม่ทัพ <laughs> คนผู้หญิงเขาก็เป็นกองเสบียงผู้ชายก็เป็นทหารออกไปรบ ไปรบกับใครก็ได้ ในที่สุดรบก็แพ้เขาตายหมด <laughs> มาเกิดเมืองไทย <laughs> อันนี้เราคุยกันเพื่อให้เกิดบรรยากาศนิดหน่อย ก็มาพูดกันถึงเรื่อง พระอภิธรรมเนี่ย <coughs> พระอภิธรรมกับวิปัสสนา เมื่อสองวันก่อน มีนักศึกษาถามว่า พระไตรปิฎกนั่น คืออะไร หลวงพ่อก็ตอบไปว่าตะกร้าสามใบ มาถึงวันนี้เป็นวันเฉลย พระไตรปิฎกนั้นปิฎก เขาก็แปลจริงๆว่าตะกร้าจริงๆแต่ตะกร้านี้เป็นตะกร้าทองคำ และบรรจุ ซึ่งวินัย ปิฎกซึ่งพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก ในปิฎกนะทั้งหมดสามปิฎกรวม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระธรรมขันธ์หนึ่งน่ะ มันจะมีข้อความหนึ่งเรียกว่าธรรมขันธ์หนึ่ง เช่นอาเสวนาจะพาลานังปันธิตานันจะเสวนา อันนี้ถือว่าหนึ่งธรรมขันธ์ เอ่อ อาเสวนาจะพาลานังไม่คบหาคนพาลปันธิตานันจะเสวนาคบหาบัณฑิตปูชาจะปูชนียานังบูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชาเอตมังครมุตตมังนี่ถือว่าเป็นมงคลอันอุดมสูงสุด ถือว่าเป็นหนึ่งธรรมขันธ์ สี่บาทเป็นหนึ่งธรรมขันธ์หนึ่งบาทอาเสวนา จะพารานังปันธิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังครมุตตมังนี่เขาเรียกว่าสี่บาท บาทหนึ่งก็อาเสวนาจะพารานังบาทหนึ่งปันธิตานันจะเสวนาบาทที่สอง ปูชาจะปูชนียานังบาทที่สาม เอตมังครมุตตมังบาทที่สี่เรียกว่าสี่บาท สี่บาทเป็นหนึ่งธรรมขันธ์ คาถาหนึ่งเป็นหนึ่งคำธรรมขันธ์ทีนี้ทั้งหมดนี่จะมีอยู่แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกทั้งหมด ก็เป็นพระวินัยซะสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์เป็นพระสูตรซะสองหมื่นหนึ่งพันพระธรรมขันธ์เป็นพระอภิธรรมซะสองหมื่นสี่หมื่นสองพันพระธรรมขันธ์ เราจะเห็นได้ว่าพระอภิธรรมนี่มีครึ่งหนึ่งของพระไตรปิฎกทั้งหมด แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์นั้นมีพระวินัยอยู่ สองหมื่นหนึ่งมีพระ สูตรอยู่สองหมื่นหนึ่งรวมเป็น สี่หมื่นสองทีนี้ในอภิธรรมเนี่ยหมดเลยเพราะฉะนั้น ในเรื่องของวิปัสสนาในเรื่องของสมถะเนี่ยจะอยู่ในคัมภีร์พระอภิธรรมนี้ทั้งหมด ด้วยเหตุดังกล่าว เราจึงกล่าวได้ว่าพุทธศาสนาคือจิตตนิยม เพราะว่าได้แสดง คัมภีร์ทั้งหมดกึ่งหนึ่งเป็นเรื่องของจิตใจทั้งหมด เป็นอันว่าพระอภิธรรมจึงมีครึ่งหนึ่งของคำสอนทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เท่ากับว่าพระพุทธศาสนาให้ความสำคัญแก่คัมภีร์พระอภิธรรมเพราะคัมภีร์อภิธรรมได้แสดงถึงเรื่องการปฏิบัติทางจิตใจเป็นส่วนมากดังจะเห็นได้จากคำว่า สมถวิปัสสนานัง ภาวนานามิโตปรัง กัมมัฏฐานังตวะคาเม ทุวิทังเปยถากมังอันนี้เวลาที่พระเขาไปสวดศพก็จะสวดอย่างหลวงพ่อสวดแต่ว่ามันเขาสวดเพราะกว่านี้ แต่ทีนี้ก็แปลแปลว่าการภาวนามีสองคือสมถะและวิปัสสนา รวมความว่าแม้พระอภิธรรมจะมีถึง สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ก็ต้องมีสมถะวิปัสสนา คำบาลีที่นำมาอ้างอิงนี้มาจากพระอภิธรรมปริเฉทที่เก้าพระอภิธรรมนั้นแบ่งออกเป็นปริเฉททั้งหมดเก้าปริเฉทด้วยกัน เมื่อเป็นเช่นนี้จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทราบว่าอภิธรรมคือคัมภีร์ที่ยอดเยี่ยม และ ในข้อความสุดท้ายคือปริเฉทที่เก้าแสดงถึงสมถะ เป็นขั้นต้นคือการภาวนาเพราะคำว่าภาวนาคือขั้นต้นของสมาธิ จึงเท่ากันกับว่า ไม่ว่าจะทำจิตไปถึงไหนๆสูงสุดอย่างไรก็ตามจะทิ้งภาวนาไม่ได้ จะทิ้งสมถะก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าสมถะอาจจะเปรียบได้ดังแผ่นดิน ซึ่งเป็นฐานรับรองทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเปรียบเหมือนอย่างแผ่นดินเนี่ย ใครที่มียศ ใครที่สูงขนาดไหน ใครจะเป็นอะไร ประธานาธิบดีเป็นนายกเป็นใครก็ช่าง จะต้องเหยียบแผ่นดินนี้ไป หรือจะไปเหยียบอากาศไม่ได้ทุกคนต้องเดินแผ่นดิน เพราะฉะนั้นแผ่นดินจึงจะเป็นพื้นฐาน เรียกพื้นฐานก็คือ สมถะสมถะจะเป็นพื้นฐานให้อย่างนี้เป็นต้น แต่ในที่นี้ จะได้กล่าวถึงวิปัสสนาที่เกี่ยวข้องกับอภิธรรมอย่างไร เนื่องจากกิเลสตัณหานี้เป็นตัวที่ทำให้เกิดโกลาหลแก่โลกตลอดเวลา มีความสับสนวุ่นวายไปทั่วทุกมุมโลกก็เพราะกิเลสตัณหานี้เอง ดังนั้น พระอภิธรรมจึงต้องแจงสีเบี้ยหรือขยายตัวกิเลสออกมา เป็นขบวนการว่ากิเลสตัณหานี้มันมีอะไรบ้าง ดังนั้นจึงปรากฏว่ามีข้ออธิบายถึง สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ ก็คือการขยายตัวกิเลสตัณหาออกมา คือการขยายตัวกิเลสตัณหาออกมานี้เพื่ออะไร ก็เพื่อให้เห็นแล้วจะได้จับมันมาประหาร เพราะถ้ามองไม่เห็นตัวเราจะประหารมันได้อย่างไร ก็ประหารมันไม่ได้ การจะประหารได้ก็ต้องอาศัยวิปัสสนา ก็แสดงไว้ในคัมภีร์อภิธรรมนี้ แต่ก่อนจะมีวิปัสสนาได้ก็ต้องอาศัยสมถะ เพราะสมถะเป็นประดุจพื้นแผ่นปฐพีที่กำลังที่จะเกิดวิปัสสนา ถ้าไม่มีสมถะวิปัสสนาจะเกิดไม่ได้ เป็นอย่างนี้ เอาละทีนี้ก็ขอแทรกอธิบายเข้ามาอีกนิดหนึ่งว่า <coughs> พื้นฐานก็หมายความว่าประชาชนที่เป็นโลกอยู่ โลกนี้จะประกอบไปด้วยหมู่มวลมนุษยชาติ มวลมนุษยชาติจะต้องมีทั้งหญิงและชายมีทั้งครอบครัวมีลูกมีหลาน ที่จะต้องเขาเรียกว่าเป็นโลกมนุษย์ โดยเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มาเกิดในโลกมนุษย์นี่ ถ้าหากมิได้มี พระนางสิริมายามายาก็ดีหรือพระสุโธทนะพระเจ้าสุโธทนะก็ดี ก็ไม่สามารถที่จะ มาบังเกิดได้เพราะฉะนั้นโลกจึงเป็นฐานรองรับ อย่างที่เมื่อมีพุทธศาสนาขึ้นมาแล้วผู้ที่จะรองรับพุทธศาสนาก็คือเศรษฐีคหบดีพ่อค้าประชาชน แม้กระทั่งมาถึงประเทศไทย ที่นับถือพุทธศาสนามั่นคงถาวรอยู่ได้ก็คือประชาชน แล้วก็ทุกคนก็จะต้องมีแดนที่เกิด แม้กระทั่งตัวผู้ยืนพูดอยู่ที่นี่ก็ยังมีพ่อแม่เป็นแดนเกิดก็เช่นเดียวกันถ้าไม่มีพ่อแม่จะเกิดขึ้นมาได้อย่างไงก็เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าผืน สมถะเนี่ย ที่เราพากันเรียนมาเดิมแล้วเนี่ยจะเป็นพื้นฐานเอาไว้เพื่อที่จะดำเนินวิปัสสนาต่อไป ในการเผยแพร่คุณงามความดีหรือการทำประโยชน์ต่อสังคม หรือมีความเมตตาต้องการให้สังคมโลกและโลกทั้งโลกให้เกิดความสุขต้องอาศัยกำลังสมถะทั้งนั้น ในการแสดงความมั่นคงความอัศจรรย์ความปลอดภัยความเผื่อแผ่ก็เพราะสมถะมีกำลังเต็มที่สามารถที่จะทำฤทธิ์ต่างๆได้ ดังนั้นจึงช่วยให้เกิดความสงบสุขได้อย่างปลอดภัยแก่โลกจึงจำเป็นต้องอาศัยสมถะเพราะถ้าเผยแพร่สมถะสมาธิเข้าสู่มวลชน จนมวลชนทั้งโลกมีความสนใจอย่างยิ่งจิตใจของเขาเหล่านั้นก็จะลดระดับกิเลสตัณหาลงระดับหนึ่ง ก็จะทำให้เกิดสันติภาพขึ้นได้แต่ถ้ากิเลสตัณหาเพิ่มจากระดับที่เป็นอยู่ในขณะนี้อันตรายก็จะเกิดขึ้นแก่โลกแต่การเผยแพร่สมถะสมาธินั้น ย่อมมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยด้วยเหตุดังกล่าวจึงทำให้เกิดอันตรายต่อผู้เผยแพร่สมถะถึงกับมีการทำลายชีวิตกัน หรือขัดขวางด้วยประการต่างๆตลอดถึงความไม่คล่องตัวแต่สมถะก็มีทางแก้ไขได้ด้วยเหตุนี้เองการดำเนินงานสมถะจึงต้องประสบสิ่งต่อต้าน เพราะฉะนั้น ท้าวนันโทปนันทนาคราช ที่ เห็นว่าการเผยแพร่สมาธิเนี่ยทำให้ประชาชนสงบ ท้าวนันโทปนันทนาคราชก็ไม่อยากให้โลกที่สงบเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้าแนะนำก็แสดงฤทธิ์ เมื่อแสดงฤทธิ์ออกมาก็ไม่มีใครสู้ได้นอกจากพระโมคคัลลา เพราะฉะนั้นพระโมคคัลลาก็ต้องทำฤทธิ์ปราบ พญานาคเมื่อปราบพญานาคเสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้น ประชาชนชาวเมืองราชคฤห์ ก็น้อมตัวมาเข้าสู่พุทธศาสนาทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้เองการดำเนินงานสมถะสมาธิจึงต้องประสบสิ่งต่อต้านแต่ก็ต้านทานกำลังสมถะไม่ไหวพ่ายแพ้ไปเพราะเหตุนี้ถ้าผู้ไม่ต้องการฤทธิ์ก็ทำสมถะเล็กน้อยแล้วก็บรรลุก็ไม่สามารถจะเผยแพร่สมาธิให้แก่ชาวโลกได้ ส่วนผู้สร้างพลังจิตทางสมถะเต็มกำลัง ย่อมมีฤทธิ์มีอิทธิพลแห่งกำลังพลังจิตทำงานให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมอย่างเต็มภาคภูมิ เพราะฉะนั้นอภิธรรมเป็นคัมภีร์ที่สามของพระไตรปิฎกเป็นคัมภีร์ที่แสดงเกี่ยวข้องกับสมาธิเป็นส่วนมาก อภิธรรม จึงรวบรวมเรื่องสมถะวิปัสสนาทั้งหมดไว้ในคัมภีร์นี้จึงจำเป็นต้องหยิบยกมาอธิบายวิปัสสนาในข้อที่สิบห้าของหลักสูตรครูสมาธิให้เข้ากันกับคัมภีร์พระอภิธรรมนี้ แต่คัมภีร์อภิธรรมก็ได้ย่อความทั้งหมดของคัมภีร์ไว้เพียงสี่ข้อเท่านั้นคือ หนึ่งจิตตังสองเจตสิกังสามรูปังสี่นิพพานัง ดังนั้นจึงเอาคำย่อทั้งสี่ประการนี้อธิบายให้ทราบว่ามีความเกี่ยวพันกับวิปัสสนาอย่างไร จิตคือตัวรู้เพราะจิตเป็นประธานในกิจการทั้งปวงหากว่าจะทำสิ่งใดก็ตามจะต้องเป็นผู้บงการดังนั้นเราได้อธิบายไว้แล้วแต่เบื้องต้น การแสดงถึงสมถะหมายถึงการทำจิตให้สงบ เพราะฉะนั้นอภิธรรมจึงพูดมาถึงจิตเป็นอันดับแรกหมายความว่าจะเป็นสมถะหรือวิปัสสนาก็หมายเอาจิตการแสดงของอภิธรรมนั้นได้เกี่ยวข้องโดยตรงทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะการเกี่ยวข้องกับวิปัสสนาดังที่อธิบายมาแล้วนั้น ได้เป็นผลเข้าสู่อภิธรรมดังนี้ จากจิตที่ตั้งจุดศูนย์พลังอำนาจนั่นเองที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับวิปัสสนาถ้าจิตยังไม่เข้าไปที่จุดศูนย์พลังอำนาจก็ยังไม่เกี่ยวกับอภิธรรมแต่จะเป็นธรรมะเฉยๆ ถ้าสามารถนำจิตนี้เข้าสู่จุดพลังอำนาจได้โดยอาศัยพลังจิตเพียงพอแก่ความต้องการก็จะเกี่ยวกับอภิธรรมทันทีธรรม กับอภิธรรมแตกต่างกัน เช่นอย่างคนที่เรียนอภิธรรมน่ะจิตตังเจตสิกังรูปังนิพพานามิติสัพพดา อย่างเงี้ย อัตถาโลภมุลานิก็ว่ากันไปแต่ทีนี้แม้จะว่าไปได้ท่องได้แปลได้เป็นมหาปริญญาเก้าประโยคแปลพระอภิธรรมได้แต่นั่นไม่ใช่อภิธรรม นั่นคือธรรมะ เพียงแต่ธรรม แต่ถ้าหากว่าจะถึงอภิธรรมจริงๆบุคคลผู้นั้นจิตจะต้องเข้าถึงจุดพลังอำนาจ สร้างอุปสงค์เกิดหน่วยงานขึ้นแล้วกลายเป็นวิปัสสนาเมื่อนั้น ผู้นั้นก็จะชื่อว่าได้เกี่ยวข้องกับอภิธรรมแล้ว ในสี่ข้อนั้นจิตตังคือข้อที่หนึ่ง เมื่อมาถึงจุดพลังอำนาจเมื่อใดจิตจะมาอยู่ที่อธิสมานกายคือกายละเอียดหรือเจตสิกข้อนี้ขอตัดข้อความว่า เอ่อเป็นการเอ่อเขียนผิด คือจิตที่มาอยู่ในอธิสมานกายคือกายละเอียด หรือไม่ใช่ไม่ใช่เจตสิกเจตสิกนั้นจะต้องตัดออก นะ เมื่อมาถึงจุดพลังอำนาจเมื่อใดจิตมาอาศัยอยู่ที่อธิสมานกาย คือกายละเอียด เอ่อเรียกว่าหรือเจตสิกฆ่าออกได้เลย อันนี้ ข้อที่เจตสิกังข้อที่สองจิตได้ผ่านกายหยาบมาได้ จึงมาอยู่ที่อาทิสมานกายหรือกายละเอียด เรียกว่าเจตสิกอันนี้ก็ฆ่าได้ไม่ใช่เจตสิก รูปังข้อที่สามคือรูปเป็นผู้ประสานงานระหว่างจิตและเจตสิกถ้าไม่มีรูปทั้งจิตและเจตสิกก็จะหมดความหมายทีนี้จะอธิบายเจตสิกให้รู้ว่าเจตสิกคืออะไร เจตสิกนั่นน่ะ ชัดเจนอยู่แล้วว่าเจตนา มันไม่ใช่กายใดกายหนึ่งแต่เป็นเจตนาของจิต จิตที่ อาศัยอยู่หมายความว่า หนึ่งจิตเขาเรียกว่าความนึกคิดจิตเป็นผู้สั่งการ ทีนี้พอมาถึงเจตสิกก็คือผู้ที่กำลังนึกกำลังคิดกำลังสร้างวิมานบนอากาศหรือกำลังสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้ อันนั้นคือเรียกว่าเจตสิก ทีนี้ต่อจากเจตสิกก็ถึงจะมาเป็นเขาเรียกว่าสังขารคือความปรุงแต่งอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเจตสิกจึงเป็นสิ่งที่อาศัยจิตอาศัยจิตอยู่ คือเป็นเจตนาอันหนึ่ง เช่นอย่างเราเจตนาจะไปสร้างกุศลสักอย่างหนึ่งอย่างเนี้ยจิตจะเป็นผู้สั่งการ เจตสิกจะเป็นผู้ ดำเนินการและ เมื่อเป็นเช่นนั้นสังขารจะเป็นผู้ปรุงต่อจากเจตสิกอีกทีหนึ่งถึงจะเดินไปสู่ การทำบุญคือเราเดินไปอย่างนี้ในขณะที่เดินไปนั้นการปรุงแต่งได้เกิดขึ้นคือหมายความว่าสังขาร วิญญาณตามไปด้วยอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ข้อที่สามคือรูปเป็นผู้ประสานระหว่างจิตและเจตสิก ถ้าไม่มีรูปทั้งจิตและเจตสิกก็หมดความหมาย ฉะนั้นรูปจึงเป็นเหตุของอภิธรรมเพราะเป็นผู้ประสานงาน คือร่างกายเนี่ย ถ้าหากว่ามีจิตกับเจตสิกแล้วเนี่ยเราจะมานั่งสมาธิไม่ได้เราจะฟังอะไรก็ไม่ได้เราจะปฏิบัติอะไรก็ไม่ได้เพราะรูปนี้ไม่มี เมื่อรูปนี้มีขึ้นมารูปนี้จึงจะเป็นตัวประสานงานจึงเรียกว่าเป็นตัวอภิธรรมขึ้นมา และทีนี้ข้อที่สี่คือนิพพานนั้น ก็ได้อธิบายไปแล้วว่านิพพานเป็นอย่างไร ว่านิพพานก็คือ เป็นที่อยู่ของผู้ที่หมดกิเลสแล้วและนิพพานนั้นก็เรียกว่านิพพานังปรมัง สุญญัง นิพพานังปรมังสุขัง ถ้าหากว่าจะเรียกว่านิพพาน ก็มีความสุขแต่อย่างเดียวคือความทุกข์ไม่มี คือว่าเหนือความสุขอื่นใด แล้วที่นี้อยู่ที่ไหนนิพพานังปรมังสุญญังก็เหมือนกับว่านิพพานเป็นศูนย์อย่างยิ่งเหมือนกับคนที่เขียนเลขเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ แล้วศูนย์นั้นคืออะไร ศูนย์ก็คือไม่มีเมื่อไม่มีแล้วอะไรมันเป็นวงกลมอยู่ที่นั่น แต่ว่าศูนย์นั่นน่ะมันมีพลังเหนืออื่นใด เมื่อเอาเอาเลขอะไรไปเติมข้างหน้าแล้วมันจะกลายเป็น คุณค่าขึ้นทันทีแต่ว่าศูนย์นั้นคือแปลว่าไม่มีเพราะฉะนั้น คำว่านิพพานังปรมังสุญญังก็คือนิพพานก็ศูนย์แต่ว่ายังเหลืออยู่ที่ความเป็นอมตะ อันนี้อธิบายไว้เพียงเท่านี้